ถ้าวันหนึ่งฮิปฮอปแม่งซาโลกใบนี้ฮิปฮอปกลับไปเป็นเหมือนตอนที่ยุคที่พี่ struggle แรกๆเพราะคนไม่เปิดใจรับฮิปฮอปเหมือนเดิม
อืม
ตอนนั้นอะพี่จะทำอะไร
ทำอย่างนี้แหละ พี่มองอย่างนี้
อืม
ธุรกิจมาเล่นป๊อกเด้ง
อืม
พี่เล่นหลายขา มีแรปมีเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้มันก็มีหลายขามีสองขาแล้วเราก็โอเคอันนี้ไม่ดีอันนี้ก็พอได้อยู่โอเคเลี้ยงอยู่ได้แต่ถ้ามี
อืม
ถือขาเดียวเนี่ยน่ากลัว
อื
ถ้างั้นมีหลายอาชีพดีกว่า
ม อืม
มีหลายธุรกิจดีตอนนี้
มีธุรกิจอะไรที่อยากทำต่อไปตรงนี้ไหมเล่าได้ไหมเล่าได้ไหม
มีเยอะมาก มึง
ไม่
มีให้กูอีกชั่วโมงหนึ่งไหมล่ะ
พี่เชื่อไหมตอนโทรหาไอ้พีทครั้งแรกอ่ะพี่พีทบอกว่ามึงจะคุยเฮียอะไรกันชั่วโมง2 ชั่วโมงมันจะมีเวลากันอีกเหรอมีเยอะมากอ่ะนี่จะเปิดให้ดูนี่จะเปิดให้ดู
นี่กูวันนี้ เปิดหาหุ้นส่วนเปิดร้านเหล้าเนี่ย วันนี้นั่ง
อ่ะ
list อยู่
จริงเหรอมี list เหรอว่าจะทำอะไรบ้างเหรอ
มี list ชื่อคนแล้ว
อ๋อ list ว่าจะอยู่งานกับใครบ้างแสดงว่าพี่เป็นคนคิดถึงธุรกิจตลอดเวลาเลย
คิดตลอดคิดคือเราไปในผับเนี่ย เหมือนจะสนุกเต้นดูผู้หญิงดูนั่นดูสมมตินะเราไปแบบดูในผับเราสนุกแต่กูเก็บหมดเลยร้านนี้เปิดเพลงอะไรวะไฟแม่งยังไงวะเฮ้ยมันเด็กเสิร์ฟมันโอเคไหมวะไงวะขายเหล้าเท่าไหร่วะ
อ่า
คือกูดูหมดอะ เก็บข้อมูลหมดกินเค้กกูก็เก็บ
ฮะ
ร้านกินเป็นขนมร้านไอติมร้านอะไรอย่างเงี้ยกูก็เก็บกูดูเขาทำอะไรวะเขาทำไงวะขายเท่าไหร่วะกำไรยังไงวะคือดูอยากรู้หมดอะคืออยากเรียนรู้หมดทุกอย่าง
เคฟอ๋ออ่าอ่า แต่ อ่าโอเค
ตอนนี้ให้ญาติไปเรียนทำชาไข่มุกอยู่ไปร้านชาไข่มุกอยู่เหมือนกัน
จริงเหรอ
คิดแต่ไม่ได้ถามทีไงก็มันก็เราก็ ชิวๆทำเสื้อผ้าของเราชอบแล้วของเราอะไรประมาณนี้ไงเราก็
อ่า งั้นหมายความว่าในอนาคตก็อาจจะเห็นพี่พีทที่ไม่ได้เปิดร้านเสื้อผ้าอาจจะเป็นเปิดร้านอาหารบ้างก็เป็นไปได้
ใช่พี่เคยเปิด
ร้านอะไรพี่
ก็เฮาส์เสียไอพีค
อ๋อเฮาส์ อยู่กันเองอยู่กันวนกันอยู่อย่างนี้
เปิดร้าน
อ่ะ
food ก๋วยเตี๋ยวใน food court อะไรเงี้ยเคยทำอะไรเงี้ยแล้วก็เปิดร้านเนื้อย่างไงร้านเนื้อย่างก็เปิด
อะไรนี่ผมไม่รู้
ร้านเนื้อย่างซีคอนอ่ะ
อ๋อเหรอ
ก็เจ๊งไง
ไม่แต่ก็
ธุรกิจมีล้มมีลุกนะฮะ
ครับผม เห็นไหม
อย่าไปเชื่อความฝันนะฮะ
ขนาดยังกูยังเคยล้มเลยทุกคนจะล้มได้นะฮะ
มันไม่สวยงามตลอดทางนะฮะ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปใหม่ๆมาจะได้รู้ก่อนชาวบ้านเขา ว่ายล่ะกดเถอะ ทำ subscribe อะปุ่มแดงๆข้างล่างอะกดดิ แล้วกดกระดิ่งด้วย เออ จริงกดแล้วมันจะแจ้งเตือน จริงๆนะ ลองกดดูก่อนลองกดดูก่อนแล้วถ้าเกิดมันไม่แจ้งเตือนเดี๋ยวลองคุยกันอีกทีหนึ่งโอเคป่ะ เออกด